สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ วันนี้ปู่โรจน์ก็ จะพามากินของแซ่บอีกแล้วครับผม วันนี้ของสดๆครับผม เป็นก้อยครับ ก้อยเนื้อครับ เนื้องัวครับผม สดๆครับ แล้วก็มีผักแกมครับผมเนี่ยครับผมผักสดครับผม มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ มากินข้าวกันก้อยพร้อมกันครับผม นี่ครับผมเรามีข้าวเหนียวอีกครับ วันนี้บ่ได้บ่ได้นึ่งนะครับซื้อซื้อของมา <laughs> ข้าวเหนียวครับนึ่งหมดทันครับ มาครับ ก่อนอื่นปู่โรจน์ก็ต้องขอฝากช่องปู่โรจน์กิน ขอฝากช่องปู่โรจน์กินแซ่บไว้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผม เพื่อปู่โรจน์กินแซ่บครับผมขอบพระคุณครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะให้ทำคลิปต่อๆไปครับผม มาครับ พ่อพี่น้องครับ มาเลยวันนี้วันนี้เน้นเน้นก้อยอย่างเดียวครับผมมีอย่างอื่นเลยก้อยกับผักสด ของชอบของชอบของหลายๆคน อือ อืม มีใบบัวบกครับ อืม กินกับผักสด บวกใบบัวบกนี่ก็ล้ำครับ อืม สุดยอด แล้วก็มี ใบผักผักไผ่ อีสานเขาก็จะเรียกว่าผักแพรวนะครับ อืม อืม แซ่บแซ่บครับผม โอ้ สุดยอด แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด อืม ใส่กระเทียมเข้าไปครับ อืม ของมักเลยครับแบบนี้ครับ <coughs> รู้สึกว่ามันแซ่บครับกินที่ไรก็บ่ผิดหวังครับผมก้อยนะ อืม โอ้ สุดยอด กินกับผักนี่ก็ เข้าท่าครับ ผักกาดผักคิวคิวครับ อืม ครับ <coughs> ใส่ลูกโดดเข้าไปครับ อืม ยอดสุดยอด โอ้ ออกเผ็ดๆขมๆครับโอ้ขมเนี่ย ขมดีครับ ใส่ดีสดๆเหมาะขนาด กินของแซ่บนะครับเนาะ เหงื่อก็จะออกไวนิดนึงครับ แซ่บหลายๆ <coughs> แซ่บหลายๆล้ำขนาด โอ้สุดยอด กินของแซ่บนะครับเนาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดเลย ปุรุษขอเน้นผักครับผมอู้ ต้องแก้มด้วยผักครับ เหมาะ หอมหอม ขออีกคำเดียวครับผม ไหวแล้วครับเผ็ด ใส่พริกเข้าไปครับ อืม อ๋อ สุดยอด แซ่บแซ่บ เหลือไปหน่อยหนึ่งครับ บ่ว่ากันเด้อครับ โอ้แซ่บขนาดแซ่บหลายๆล้ำขนาด สุดยอดครับผมกินลาบกินก้อยนี่มันถึงเหมาะครับ โอ้ วันนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผมที่ติดตามรับชมปู่โรจน์กินแซ่บนะครับเด้อ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขมีความเจริญครับผมสุขดีมีชัยทุกคนครับเงินทองไหลมาเทมานะครับเด้อ วันนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม